จากเราไปแต่กายแต่จิตใจ หรือหัวใจของพวกเรายังอยู่กับพี่ต้อยเสมอ นั่นคือประโยคสำคัญที่ผู้จัดมากฝีมือไก่ วรายุฑได้ให้สัมภาษณ์ในขณะที่เจ้าตัวเดินทางมาไว้อาลัย ต้อย เศรษฐา ในงานสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ 2 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ วัดเทพศิรินทราวาส โดยบรรยากาศในงานมีเหล่าคนบันเทิงไม่น้อยที่มาร่วมไว้อาลัยครับ
พี่ต้อยอยู่ในใจพี่ต้อยอยู่ในเสียงเพลงอยู่ในความรู้สึกของพวกเราทุกคนนะพี่ว่าโอเคท่านอาจจะจากเราไป
ค่ะ
แต่ร่างกายแต่จิตใจหรือหัวใจของพวกเราเนี่ยยังอยู่กับพี่ต้อย
อืม อืม
เราคิดถึงเมื่อไหร่เราก็ดูรูปเราคิดถึงเมื่อไหร่เราเปิดเพลง
อืม
เราก็ได้ยินเสียงพี่ต้อยละ
อืม
คือพี่ต้อยป่วยพี่ต้อยเป็นอะไรเนี่ยพวกเราก็รู้ก็ตามข่าวตามอะไรกันตลอด เศร้าใจเสียใจตลอดเวลาในสิ่งที่พี่ต้อยเป็นการจากไปไม่ใช่ไม่เสียใจทุกคนเสียใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ อยู่ก็ทรมานไปอีกนาน
ค่ะ
นะคะพี่ต้อยไป ที่ดีๆแล้วพวกเราอยู่กันตอนนี้ยังต้องทรมานกันไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราระลึกถึงแกตลอดเวลาเวลาเราเจอกันเมื่อ2 วันนี้ก็ยังนึกถึงคุยเรื่องเก่าๆก็ยังมีเรื่องของพี่ต้อยอยู่ด้วย
ค่ะ อืม
ฮะ
รู้สึกว่าเขาจากไปเพียงแค่กายเท่านั้น
ใช่ไปแต่ร่างกายหัวใจจิตใจของเขาของเราก็ยังรวมกันอยู่ในความเป็นกลุ่มของความเป็นพี่น้องโอ้พี่ต้อยเป็นคนดี
ในการ อืม
เป็นคนจริงใจ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่เคยเห็นพี่ต้อยโกรธใครเลย
อืม
นี่แหละสิ่งที่ทุกคนอยากได้คือพี่ต้อยไม่โกรธพี่ก้อยเอ็นดูทุกคนพี่ก้อยเผื่อแผ่พี่ต้อยรักทุกคน
อืม
พี่ต้อย ยิ่งน้องๆยิ่งใครอย่างเงี้ยเข้าไปปรึกษาหารือเนี่ยพี่ต้อยก็มีคำปรึกษาให้ตลอดเวลาแต่พี่ต้อยเป็นคนชอบเล่นไลน์เหมือนกัน
ค่ะ อา
เราก็จะทักกันนู่นนี่นั่นคุยกันถามกันตลอดเวลา
ค่ะ
จนสุดท้ายอีฟมันสั่งพ่อมันบอกว่าพ่อไม่ต้องเล่นไลน์ไม่ต้องตอบใครแล้ว
อืม อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยห่างจางไปแต่เราก็ตามดูอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ซึ่ง
ทั้งวงการบันเทิงวงการเพลงวงการอะไรแกเป็นศิลปินที่และเป็นศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนยอมรับทุกคนรัก
อืม
นะคะการสูญเสียพี่ต้อยไปทุกคนก็รู้ว่าเราสูญเสียสิ่งที่มีค่าของวงการบันเทิงไปนะคะเราเป็นห่วงพี่เปียกก่อนที่พี่ต้อยจะป่วย
อา
เพราะว่าตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่เปียกต่อหน้าต่อตาพวกเราคือ
ค่ะ
นั่งกินโต๊ะแชร์กันที่แถวสีลมพัฒพงศ์แล้วพี่เปียกกำลังจะยกช้อนไปแล้วช้อนหล่นลงไปกับมือ
อา
ทุกคนก็ตกใจเฮ้ยเป็นไรออฟพงษ์พัฒน์ไวมากเลย
ค่ะ
พี่เปียกยกช้อนโทรศัพท์ทันทีพี่ไก่พี่หน่องเอารถตู้ออกไปส่งโรงพยาบาลจุฬาปุ๊บไม่เป็นไรมากกว่านั้นเลย
อืม
แล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนี้ล่ะครับแบบตัวของอาเปี๊ยกเองคิดว่าตัวพี่ไก่เองคิดว่า
โอ้เขารักกันมากเนาะ
อืมเขาคู่กันมาตลอด
เขารักกันมากเขามากันตลอดเวลา
ค่ะ
อาจจะทางด้านจิตใจพี่เปียกอาจจะเศร้าใจ
ค่ะ
อาจจะนิ่งไป แต่พี่ว่าไอ้อีฟมันเป็นคนตลก
อืม
อีฟเป็นคนตลกและเป็นคนสนุก
อืม
แล้วอีฟเป็นคนที่พูดคุยกับแม่พ่อแม่ได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นหลานลูกก็คงทำให้พี่เปียกหายเศร้าได้
บรรเทา
พี่ต้อยยังอยู่ในหัวใจของทุกๆคนที่รักและคิดถึงพี่ต้อยนะครับ
ทางด้านคุณบอย โกสิยพงษ์ผู้สร้างตำนานเพลงเหมือนเคยกับเสียงร้องของต้อย เศรษฐาได้เปิดใจถึงการจากลาโดยที่ตนเองก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วอย่างนี้
จริงๆเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าพี่ต้อยไม่สบายนะครับแต่ว่า พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆเนี่ยก็ อดตกใจกันไม่ได้นะครับแล้วมีไปเยี่ยมกันอะไรเงี้ยนะครับได้ไปพบแกก็ มี ได้เขียนถามในไลน์อะไรเงี้ยครับผมที่ไปเจอเป็นตัวๆเลยนะครับ ไปเจอกันตัวเป็นๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการเขียนทางไลน์ทางอะไรเงี้ยครับผม ครับ ก็จะได้ทราบว่าอาการทรงๆทรุดๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าแกน่าจะ ยังอยู่ต่อแน่ๆเลยเพราะว่าแกอยากจะ เลี้ยงหลานอ่ะแกรักน้องมีบุญมากอ่ะ
เพลงที่เคยทำร่วมกับพี่บอยอะค่ะอย่างอาต้อยเองพูดถึงเพลงที่เคยทำด้วยกันสักหน่อย
ก็ได้ทำด้วยกัน2-3 เพลงนะครับมีปีที่ผ่านมาก็ได้ทำเพลงหนึ่ง นะครับก็ตั้งใจแต่งให้กับ หลานแกนะครับเพราะว่าให้ความรู้สึกที่พี่ต้อย รัก หลานมีบุญมากอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังก็ให้พี่ต้อยได้ฟังเป็นในช่วงคริสต์มาสนะตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลอยู่ ก็คิดว่าเมื่อไหร่ที่แกหายดี ก็คงจะได้ ส่งเพลงนี้ให้คนได้ฟังกันอะไรเงี้ย ครับผม
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงเธอช่างน่ารัก เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคุณตาเนี่ยร้องแบบพูดกับหลานว่าเธอช่างน่ารักมากเลย จะจับเธอกอดมัดเอาไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วพี่ต้อยก็ร้องได้อย่าง มันซึ้งใจอ่ะก็มีเพลง เหมือนเคยนะครับไอเดียคุณนพเลยนะครับเป็นคนที่ทำให้เราได้ไปเจอกันแล้วก็ได้ขออนุญาตให้พี่ต้อยมาช่วยร้องให้นะครับ ก็เป็นเพลงที่ทำให้ เหมือนเป็นต้นแบบของครอบครัว
เคารพรักแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รู้จักคุณอาเศรษฐานะครับอาต้อยของพวกเรานะครับ ก็ ไม่คิดว่าจะต้อง มางานแบบนี้นะพร้อมๆกันแต่เรารู้สึกว่านี่คือความรักที่อาต้อยมอบให้เรานะครับทั้งเรา4คนนะครับในใต้ร่มเงาเบเกอรี่มิวสิกถ้าไม่มี
ครับ
เพลงของอาต้อยนะครับที่อาต้อยช่วยมาร้องให้เนี่ยคงจะไม่มีคนรู้จักพวกเราเท่าวันนี้ครับผม
นึกถึงพี่ต้อยก็คือความสดชื่นนะครับ แล้วก็เสียงอันไพเราะซึ่งไม่มีจะไม่ได้ยินอีกแล้วครับสำหรับเวลา พี่บอยมีเขียนเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขได้อยู่ใกล้ๆพี่เขา ถึงแม้ได้การได้ร่วมงานได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยบ้างนะครับ ครับผมคุณครับ
บ้านเราก็
เสียไอคอนไปคนหนึ่ง ผมเรียกว่าไอคอนดีกว่านะฮะแต่ละ generation เขาจะมี ไอคอนของเขาใช่ไหมฮะ อาต้อยเขาก็คือไอคอนของยุคเขาอะครับ generation เขา เราบ้านเราก็ วันนี้ก็เสียไปคนหนึ่ง นะครับก็เสียใจกับทางครอบครัวเขาด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ